เช้านะครับผม uh huh. ดูอาทิตย์ขึ้นยามเชา้ารับสามแดดแสงแดดยามเชา้าเธอหมอกขึ้นแน่เลยข้างหลังอะ่ะ là vào cái này nó nguồn là mọc một này phần này này phần này này món uhm, này món này này món này món 在的事吗？ สวัสดีวันที่สองเตรียมตัวออกเดินทางได้เราได้ทำภารกิจเสร็จสับเรียบร้อยแล้วกินข้าวอาบน้ำคือ,ครอบรรกาตอนเช้าน้าจัดเมื่อคืนหานาวจัดสิหองศาตอนนี้เราจะไปป่งแย้จังเกิลคาสโตไปเล่นรถไฟเหาะนีรไฟ นี่ไงเราไม่ได้เรียกว่าไฟเหอะเขาเรียกว่าอะไรเนี่เราไม่รู้เหมือนกันอะไรนะไรเติมๆตะมแล้วแต่งตัวหนาวมากวันนี้ตอนนี้ตอนนี้อุณหภูมิติแิ้วทุกคนเก้าโมงยี่สิบปะเตรียมตัวออกเดินทางได้เดี๋ยวจะไปอีกรายหลายที่นะจ๊ะ Let's go ถึงแล้วครับ อะไรยีบาทอะขึ้นไปเลยไม่ต้องเอินไหนล่ะก็เดยกก็ต้องไปจ่ายตรงนี้ดูทางขึ้นนะจะไปเล่นแอร์วนเจอร์ก็ต้องทรหดอดทนนิดนึงเธอจะเอาสบายไม่ได้บันไดแค่นี้ <c oughs> บันไดแค่นี้จะปวดขาได้ยังไงโอ๊ย <c oughs> ไปได้อีกเราก็ะจะมีจอดรถให้นะดเดินมาเลยแค่นี้เองชิปชิป โอ้ oh my god เหนื่อยสำหรับคนไม่ค่อยออกกําลังกายเยอะอย่างนี้แหละแล้วแล้วก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว ถามความรู้สึกหน่อยฮะก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังจิ๊บจิ๊บมาถึงก็เหนื่อยเลยจักรแลเปลียกแล้วเนี่ยหนาวย,ยังไงก่อนแล้วชันด้วยถึงแล้วจักร์เฮ้ยยังไม่ถึงเหรอ ขึ้นเบรกอะคะขึ้นไปเดินไปต่อเดินขึ้นเขาไปอีกจุดขายตั๋วเนี่ยจุดขายตั๋วเรเล่นไหมดูมันขายเป็นที่ที่ไปดูกัน จะซื้ออะไรชุดเล่นไหมเกดถ้าจะเลิกเล่นก็บอกแต่แรกเลยไม่ต้องขึ้นมาที่จะมีแคลเจอร์คลับเตอร์ชุดลายชุดชุดชดแจำประมาณนี้นี่เรียกว่าที่ เดือดชื่อว่าก็ขาอ่อนล่ะเป็นติดจำในบ้าไม่เล่นนะไม่ได้คาซืซม่ได้ わかるよ。Two, <Good job. S 1> ขอบคุณมากค่ะโอเคเสร็จแล้วไปก็ต้องเดินขึ้นกับทางเดิมจีนนะระสบการใหม่อุ้ย เร็วมากอ่ะดูดิแท็กเล่น,นิ่งจังไวเบอร์เราไปเล่นต่ออีกหนึ่งด่านอันนี้ก็คือประมาณสองทีมทั้งเท้าทีจับดูหนึ่งหนึ่งนาทีถึงปะวะเฮ้ยไ,ไปยังไงต่อ ไปต่อเลยครับไปเลยีไเราเลยหน้ามันไปใช่โกไปยดย จับดีดีดีดูกันเนี่ยโอ้ไม่รู้แต่เมื่อกีนก้นะปวดปวดปวดอาไหรกระป๋กคุณแอบเอเวนเจอร์จัดกระป๋ากระเป๋าไม่ล่นกระบุ๋าเลยเหรอให้ดูปั่นตั้งเนี่ยเธอไม่เห็นข้างหน้าข้างหลังเลยเธอไม่แห็นกล้องเลยข้างหน้าปล่อยมือเลยเลย ไปมือเล่นนะครับมันไหวจับมั่งเลยไหนพ่อหนูรูปพี่นะประหลาดว่าเธอยิงไปได้ละเหมือนล้มหลังจะลมไปได้เธอต้อมืได้ไม่รู้ครับแล้วร่อยมือได้แล้วตอนนี้มันจะไหลขึ้นอย่างเดียวแล้วเจอมันไปใครเธอแยกทำไม่ก่อนอาโทรศัพท์เธออยู่ไหนเอามาถ่ายรูปหน่อยดิหลุดมือจระมั้ง มันใไม่ได้ไรถแล้วชอบเธอเราเนี่ยไ,ไม่ดูไในนี้แล,ล้วม,มันจะมันล่นได้ไปเลยดครับผมอ๋ <S 2> <S 2> อโอ้โหดักดเลยได,ด้เดินคนเดียวไอ้ มาไปให้สุดเลยครับปวดๆเลยไม่เดินกันเลยะใบอกไม่เสียวคุณ้าบอกไม่เสียวไม่จะลุงเหี้ยไจะลุงเียเียั่เบ่

ตาไลเสร็จแล้วจบการไปอีกหนึ่งกิจกรรมมันชื่อกิจกรรมอะไรนะที่เราไปเล่นเมื่อกี้เนี่ยจังเกอร์อะไรจังเกอร์ โคโล่นี่ไงนี่ไงนีง่นะครักีเลนไฟไลน์ไปแล้วก็กับอันนี้จังเลลกิ้ลโคโลทวิกคุณยากเก่งเอาเองไม่ล,ลงกระเชา้าไงไปแค่เอง แค่เดียร์ก้างล่างลู่มปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขาเ่ออ่อนถ้าสดุดลมนีเฮ้ยกล้วยอะไรอะกล้วยป่าเหรอนั่นน่ะไปอ,อะไรกินกันก่อนนะ อันนี้ด้าจะเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากน้ำตกแม่สาอะนะเห็นก็จะจากยอนแจ่มเป็นทางผ่านก็โผล่แวะชมนิดนึง ไปดูน้ำตกใกล้ๆดูยนี่เอาให้ลงตรงนี้น่าจะให้ลงแหละทางเริ่มมับแานินีงแต่ทางก็เละไปเนี่ยปนะั๊ไหมชี้ช้

you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen. Cause the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so right. It's like luck is raining on me Go and follow your heart Doesn't matter how far There is so much left to give Something's telling me this time Baby baby now I know Baby baby I don't know how to <laughs> in <laughs> <laughs> มาเจอร้านข้าวซอยเมื่อกี้ไปข้าวซอยเน็ตปิกมาคนเยอะมากต้องเปลี่ยนร้านเป็นข้าวซอยสบือใจนี่ก็เยอะเหมือนกันนะข้างวัด Hãy มากบ๊ายบายเข้าสอยเสมอใจเพดขอไปนอนก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายถึงแล้วครับผมที่พักชั้นสี่ <c oughs> เลย เธอจย่ากัดหมานะเย็นจากข้างไหนอ๋อเย็นจากห้องเราอุ้ยโอเคโอเคเสร็จแล้วค่ะครับวันละห้าร้อยบาท ก็สร็จแลโอเคของงีบสักน้อยหน่หอยเดี๋ยวตอนเย็นไปหาอะไรกินบาย